เอาเร็วเร็วใครจับคนแรกเอาหน้าหน้าอยู่เตลยไปเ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 ลยไม่ดไม่ติดไม่ตดไม่ตดต

พุ่มเหรไปคนได้ไัพุ่มไมอ่ะจี้ได้ตั้คนได้ใกันน้าวโจอไ้ได้คน่ย้่ไเยม่พุ่ะไรโอ้ได้มกว้ง่ไร่ะาไม่้งารอไยอ้ยหน่อยหน่อด้น้้หอเ้ยั้้วมา่นปดยไงเปดมังนี่อ๋อแล้เดี๋มาเดี๋ยว อันนี้ได้สี่ร้อยแล้วมันมีเอาไปเอาไว้